สวัสดีค่ะ วันนี้น้ำไปซื้อแอปเปิลมาเนาะ โอ้เริ่มจะเหลืองๆแล้วน้ำซื้อมาประมาณวันสองวันได้แล้วค่ะทุกคน ทั้งหมดมี สิบเจ็ด ลูกนะคะ ทั้งกระบะนี้เลยเนาะ น้ำซื้อมา สองยูโรสามสิบ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ แปดสิบ บาทค่ะ ไม่ถึงร้อยค่ะทุกคน ถูกมากๆเลย ถ้าซื้อเมืองไทยก็แพงเลยเนาะ แอปเปิลถูกมากๆเลยค่ะ ทั้งกระบะนี้เลยนะคะ ไม่ถึงร้อยบาทเนาะ ถ้าคิดเป็นเงินไทย ก็ได้ถูกๆน้ำก็เลยเหมามาทั้งกระบะเลยค่ะ นี่ค่ะ ถูกมากๆ ลูกก็สวยด้วย ลูกสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ค่ะ แล้วนี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้แอปเปิลที่นี่ถูกเนาะ เพราะว่าอันนี้เป็นสวนที่อยู่ข้างๆบ้านน้ำนะคะ เขาก็จะปลูกแอปเปิลไว้ประมาณ สี่ห้า ต้นค่ะ แล้วก็จะหล่นเต็มพื้นร่วง แมลงกินเน่า เป็นอย่างนี้ทุกปีค่ะ ก็จะหมุนเวียนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ คือเขาไม่ได้สนใจอะค่ะ เขาปลูกไว้ ปลูกทิ้งปลูกขว้างอะค่ะทุกคนเหมือนมะม่วงป่าบ้านเราหรือว่าเป็นพุทราที่ปลูกไว้ตามทุ่งนาเนาะที่นี่เขาก็จะคล้ายๆอย่างนั้นนะคะทุกคนเขาก็จะปลูกทิ้ง แล้วก็ไม่ใส่ใจไม่เก็บไม่กินด้วยปลูกไว้อย่างเงี้ยค่ะ ค่ะก็ขอบคุณนะคะที่รับชมวิดีโอค่ะ สวัสดีค่ะ